ฟองระเบิด ฉันอยากจะทำอะไรสนุกสนุกจัง ฮะ ฮะ ว้าว มันสวยจริงๆ โอ้ มันใหญ่มาก รอนนายเก่งเรื่องนี้จริงๆ ไม่ขนาดนั้นหรอก ว้าว รอนฉันขอลองเป่าสักครั้งได้มะ ไม่มีทาง โอ้ยอย่าเป็นแบบนี้เลยนะ ครั้งหนึ่งนะ
เฮ้ยเอาคืนมานะ
กระแส
ฉันบอกให้เอาคืนมาไง เอ้ย ฟองสบู่ของฉัน เอ้ยแซกฉันทำมันพังก็เพราะนาย นายน่ะติดหนี้ฉันนะ
เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นหรอกท่านนายเปลี่ยนให้ฉันเล่นบ้างมันเป็นความผิดของนาย
นายพูดอะไรนะ
พวกนาย รอน แซก
มันจะกระจี้ เอ้ย แบบนี้ฉันนอนไม่หลับแน่ ฮะ แล้วไงล่ะมันก็แค่ฟองสบู่ทำไมพวกเขาถึงตื่นเต้นกันเหมือนเด็กๆนะ ใช่แล้วฉันมีไอเดียดีๆไว้แกล้งชาวบ้านแล้ว
ฉันมีความสุขแท้ๆฉันจะไม่มีวันเล่นกับแซกอีกแล้ว นี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย น่ากินจัง แซนด์วิชของฉันนะ
คุณคิดยังไงล่ะนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันฟองสบู่ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ฉันจะสร้างความวุ่นวายให้ทั้งหมู่บ้านโอเรโอเรโอ
ฮะ ฮึบ ยา
อืม ฮ่าอู
ฮะ พ่อครับเกิดอะไรขึ้นครับ
มีบางอย่างเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ฮะ
พุทโธทุกคนกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า
พวกมันดูเหมือนฟองสบู่เลย
เกิดเรื่องร้ายแรงแล้วรีบเลยเพราะว่าแซกเตรียมตัวให้พร้อม
ซุปเปอร์เงาเงาพาวเวอร์เราคือซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซีเย้พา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 วเวอร์เซ ทุกเวลาคนได้ปรากฏตัว แค่ จะพาเราซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซี
ฮะ
บินที่สูงสูงไปบนท้องฟ้า ซุปเปอร์เงาเงาพาวเวอร์ เราคือ the super Z
ว้าวว้าว
โอ้ย
เฮ้ยมันแค่ไม่ยอมระเบิด ฮะ
ระวัง
โอเรโอเรโอ เจ้าไก่อ้วนฉันต้องการให้นายจับชาวบ้านด้วยฟองสบู่ให้หมดทุกคนเลย
หยุดแค่นั้นแหละ
ฮะ
ด็อกเตอร์ลีโอหยุดทำเรื่องไม่ดีเดี๋ยวนี้นะ คุณสร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่ในหมู่บ้านแล้วนะ
โอ้ Power Sack ฉันมีอะไรพิเศษสำหรับนายด้วยล่ะ
ฮะว่าแต่นั่นอะไรนะ
รับนี่ไปพายุฟองสบู่
กุ๊กกุ๊ก
ลูกเตะไก่อ้วน
<laughs> นี่มันสนุกมากเลยโอเรโอเรโอ
นี่ไม่ดีแน่ เขาจะบินออกไปในอวกาศได้นะ
โอ้ ซุปเปอร์คาร์ช่วยเพราะว่าแซกโดยมือปราบฟองสบู่สุดพิเศษของนาย
พลั
สุด ขอบคุณนะซุปเปอร์คา ฮะ
ช่วยด้วย
เราต้องรีบจริงๆแล้วฉันควรทำยังไงดี
ช่วยด้วย เรื่องนี้ดูไม่ดีเลย มาเพิ่มการกระโดดของเขาด้วยพลังสุดแซ่บทำให้ฟองอากาศแตกกัน
เพื่อเพิ่มพลังการกระโดดของเรา เราต้องการบรอกโคลีประสานวิตามินซีจากบรอกโคลีคาร์โบไฮเดรตจากพาสต้าและแร่ธาตุจากเกลือ โหย บรอกโคลีหนึ่งหัวเต็มไปด้วยพลังแสงอาทิตย์ เส้นพาสต้าฟูซิลี่200 กรัมเฮ้ยเกลือธรรมชาตินิดหน่อยผสมให้เข้ากันกับผักอื่นๆ โรยผงสุดแซ่บรสหวานที่ทำเองที่บ้าน นี่คือสลัดบรอกโคลีสุดแซ่บ
พลังสุดแซ่บ ซุปเปอร์คาร์ฉันจะช่วยคนที่อยู่สูงขึ้นไป นายช่วยคนที่อยู่ตรงนั้นเลย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบว้าวฮึบ ฮึบ เยอะ ขอบคุณพาวเวอร์แซก ฮึบ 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 ฮึบว้าว
ไอ้กล้าดียังไงมาทำให้ฟองสบู่ของฉันแตกหมดพอแค่นั้นแหละ ไอ้
อะไรนะ
รับนี่ไปฟองระเบิดยักษ์
ฮึบฮึบ ฮึบ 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 เขากำลังจะทำลายทั้งหมู่บ้านนะ ฉันต้องเอาของนั่นไปจากเขาให้ได้
นายทำแบบนั้นได้ยังไงนะ
พลังสุดแซ่บรับนี่ไปเลย
โน อะไรนะ่ะ ฉันติดอยู่ในฟองสบู่เหรอ Power Zack ครั้งหน้าฉันจะจัดการนายให้ได้
เยี่ยมไปเลย รอน ฉันขอโทษที่ฉันทำเรื่องยุ่งวุ่นวายก่อนหน้านี้ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้ว
ฉันเสียใจจริงๆเหมือนกันที่ไม่ได้แบ่งปันฟองสบู่กับนาย
โอเค
ถ้าอย่างนั้น มาเป่าฟองสบู่กันเถอะ เรามาทำด้วยกันได้นะ
ฟังดูดีนะ